เออ เออ
วันนี้ไปเล่นเป็นยังไงบ้างลูก
อ๋อ ก็ดีครับแม่
โอ้
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นห้องไปทำการบ้านก่อนแล้วนะครับแม่
แล้วหมวกพรางตัวของพ่อล่ะเฮอร์แมน
อ๋อ เออ
หืม
โอ้
แม่ถามลูกอยู่นะเฮอร์แมนหมวกพรางตัวของพ่ออยู่ไหนฮะ
ผมจะบอกว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุครับแม่
อะไรเป็นอุบัติเหตุ
ผมทำมันหายตอนที่เราเล่นตามหาเอเลี่ยนกันอยู่นะครับคุณแม่
เฮอร์แมนลูกก็รู้ว่าชุดนั้นน่ะมีค่าต่อแม่มากสัญญากับแม่ว่าลูกจะดูแลอย่างดีไง
ผมรู้ครับผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่ ทำมันหลุดตอนเล่นนะครับผมขอโทษนะครับแม่มันหายไปแล้วอะครับ
โอ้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 ไม่ต้องร้องนะลูกนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะ
ยังไงนะครับ
ถ้าชุดของพ่อหายไปจริงๆเราก็หาเจอได้และทั้งลูกและแม่จะไปหาด้วยกันยังไงล่ะจ๊ะดีไหม
เอ้ยเราเหรอครับ
มันไม่ยากหรอกนะที่จะหาสิ่งที่หายไปถ้าเราลองทบทวนดีๆความลับอยู่ที่เราต้องสะกดรอยตามรอยเท้าของพ่อ
สะกดรอยเหรอครับ
ใช่งั้นตอนนี้ลูกพาแม่ไปที่ที่ลูกไปเล่นกันหน่อยได้ไหมจ๊ะรีบไปกันดีกว่านะ
โอเคครับ โอ้
เอ้า ยังไงเนี่ย
สะกดรอยโอเคครับ ผมเหยียบตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ แล้วผมก็เอาเท้าไปห้อยตรงนี้แล้วผมก็กระโดดลงมาตรงนี้
นี่ลูกไม่ต้องสะกดรอยทุกรอยก็ได้นะ
เอาแล้วแม่ไม่บอกผมก่อนละครับ
แปลกเราสะกดรอยตามที่ที่ลูกเคยมาแล้วแต่เราก็ไม่เห็นว่ามันจะมีที่ตรงไหนที่ของจะซ่อนอยู่ได้คงมีใครหยิบไปแล้วมั้ง
ใช่ต้องมีใครหยิบไปแน่เลยไม่แน่อาจจะเป็นเอเลี่ยนละมั้งครับแม่
พรุ่งนี้เราจะไปเช็คที่แจ้งของหายกันนะ แม่หวังว่าเราคงจะหาเจอนะหมวกนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อของลูกภูมิใจที่สุดเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงครับแม่ผมจะหาหมวกของพ่อเอง เชลดอน
ฮะ
แม่ฉันเสียใจมากเรื่องที่ฉันทำชุดของพ่อหายอ่ะฉันต้องตายแน่ๆเลย
แต่เรากลับไปเอามันไม่ได้นะมันอันตรายมาก
ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับไปหรอกนะฉันแค่คิดถึงป้าป้าแคลม
ป้าทำไมอ่ะ
เขาเคยเป็นสมาชิกของลูกเสือหอยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีทางอ่ะนายจะเอาหมวกของป้าป้าไปไม่ได้
ฉันแค่อยากจะขอยืมมาเพื่อนพ่อนายไม่มีทางรู้หรอกพอแม่ฉันเอามันไปเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคาเหมือนเดิมฉันจะไปเอามันกลับมาให้นาย
มันจะดีเหรอฮะ
นะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะทำการบ้านเลขให้นายทั้งเดือนเลยก็ได้โอเคเปล่า
แต่นายสอบตกเลขนะ
โอเคงั้นลอกข้อสอบให้ด้วย
ช่างหัวมันเถอะปะ
เย่กลับ เจอแล้วครับแม่
ฮะอุ๊ยดีมากลูกเจอที่ไหนจ๊ะฮะ
ก็ตรงที่ผมทิ้งมันไว้นั่นแหละครับที่สนามเด็กเล่นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้นะฮะ เฮ้ยจะโดนไหม
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกไหนเอามาดูสิ
เอ้ย โดนแล้ว
ฮะ นี่ไม่ใช่หมวกของพ่อนี่เฮอร์แมนฮะ
ไม่ใช่อะครับ
เฮอร์แมนบอกแม่มาเกิดอะไรขึ้นกับหมวกของพ่อ
ผมทำมันหายที่ฐานทัพเอเลี่ยนเหนือป่าสาหร่ายครับแม่
ลูกไปไหนมาเนี่ยไหนลูกบอกแม่ว่าลูกไปเล่นซ่อนหา
เราเล่นซ่อนหากับพวกเอเลี่ยน
โอ้ไม่นะนี่มันแย่มากนี่มันแย่ที่สุดเลย
ทำไมอะครับ
มากับแม่เร็ว
โอ้ยโอ้ยแม่เบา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 
เชลดอนทำไมถึงทำแบบนี้
ขอโทษครับป้าป้าผมแค่พยายามจะช่วยเฮอร์แมน
การช่วยเพื่อนโดยการแอบเข้าไปในที่ที่ลูกไม่สมควรน่ะมันผิดนะเชลดอนลูกไม่มีสิทธิ์เข้าไปที่นั่นมันอันตรายมากด้วย
ใช่ และการปิดบังมันก็เหมือนกับการโกหกนั่นแหละ
ที่ลูกเจอกับพวกสองขาและปลาไหลอาจทำให้ลูกได้รับอันตรายได้
ฉันว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกสองขามันใกล้เข้ามาแล้วพวกเราจะได้อยู่ห่างๆ
เหมือนที่แม่ฉันแกะรอยเท้าตัวเองเพื่อที่จะตามของที่ทำหายกลับมาเลยแล้วถ้าพวกเอเลี่ยนเจอเหรียญกล้าหาญของพ่อพวกมันจะแกะรอยกลับมาหาที่ที่พวกเราอยู่ก็ได้นะ
เฮอร์แมนพูดถูกพวกสองขาเคยมาที่เชลแลนด์เพื่อมาหาสมบัติครั้งหนึ่งแล้ว
งั้นพวกเราต้องรีบกลับไปเอาหมวกพรางตัวคืนก่อนที่พวกมันจะเข้ามาเจอ
จะทำยังไงล่ะครับ
เราต้องเรียกหน่วยลูกเสือหอยกลับมาทำภารกิจอีกครั้ง ลูกเสือเตรียมตัว ซ้ายหัน
อีกทางหนึ่ง
อาวุธพร้อม โชว์อาวุธ
เครื่องสั่นปลาไขลาน
สเปรย์พริกไทย
เอาไว้ทำอะไรอะ
ไม่รู้สิ
ดีมากเราพร้อมจะออกเดินทางแล้วเฮอร์แมนนำไปหน่อยสิ
Yes sir กัปตันแคลม
ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ทุกคนหยุด
สูงอะ
ลูเทอร์อาวุธพร้อมนะ เครื่องเขย่าทำงานได้
ลูเตอร์ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวพวกปลาไหลก็ได้ยินหรอก
นั่นละที่เราต้องการดรเชลครับเตรียมตัว ทุกคนจับหางมันไว้ เอาล่ะครับพี่ปล่อยเหยื่อเร็ว
ได้เลย ปล่อยเหยื่อ จับไว้แน่นๆนะ
เอาละพวกเราทำตามแผนนะ
หมวกพรางตัวของพ่ออยู่นั่นไง
ก้มต่ำๆไว้แล้วแอบข้างหลังป้าป้า
ระวัง
ถูกจังหวะนี้แหละ
เอมิลิโอดูนั่นสิพวกหอยพวกนั้นกลับมาอีกแล้วเห็นไหม
มาเร็ว
เอ้ย
ทำได้แล้ว
รีบหยิบชุดมาเร็ว ช่วยกันหน่อย
ทุกคนระวัง
วิ่ง
พวกตัวเล็กเนี่ยวิ่งเร็วชะมัดเลย อะไรเนี่ย นี่มันทองเหรอเนี่ย
อุ้ยสายไปแล้วล่ะเขาเห็นแล้ว
เชลแลนด์กำลังตกอยู่ในอันตราย
ทั้งหมดเนี่ยมันความผิดของฉันเองฉันไม่ควรยืมหมวกนี้มาตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้พวกเอเลี่ยนได้ไปแล้ว1 เหรียญต้องมาตามหาอีกเหรียญแน่ๆเลย
คงมาหาที่เชลแลนด์แน่เลย
มันช่วยไม่ได้นี่พอฉันใช้ความกล้าหาญได้เหรียญทองนี้มาฉันก็ต้องใช้ความกล้าหาญเอาคืนมาให้ได้
เฮ้ยอย่านะเฮอร์แมนอย่า
รับ
จับได้แล้ว
เขาจับเฮอร์แมนได้
ฉันมีวิธีดึงดูดความสนใจ
เฮ้ยนั่นมันทองอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห
ไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
มาเลยเร็วเข้า
ลงน้ำไปหมดแล้วโอ้
ผมได้มาแล้วผมได้มาแล้ว
เฮอร์แมนขอบคุณพระเจ้าลูกปลอดภัย
แล้วผมก็ได้เหรียญกลับมาด้วยนะครับเพราะผมรู้ว่ามันสำคัญกับแม่ขนาดไหน
ขอบใจแต่ถึงลูกจะเอามันกลับมาได้ก็ไม่ลบล้างความผิดที่ลูกทำนะ
ครับแม่ผมเข้าใจแล้วการปิดบังความผิดก็เหมือนกับการโกหกอ่ะผมสัญญาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะครับ
ป้าป้ารู้แล้วว่าจะสอนลูกๆให้รู้จักความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบยังไงป้าป้าจะก่อตั้งกลุ่มลูกเสือหอยขึ้นอีกแล้วจะดูว่าใครจะสามารถทำดีจนได้เหรียญกล้าหาญบ้าง
โอ้นั่นก็หมายความว่าพวกเราจะมีชุดยูนิฟอร์มแล้วก็หมวกแล้วไปถล่มพวกเอเลี่ยนกันอีกใช่ไหมล่ะครับดีจังเลย โอเค ผมจะไม่ไปถล่มพวกเอเลี่ยนหรือว่ายาน UFO ก็ได้
ปลูกต้นสาหร่ายเนี่ยมันยากกว่าที่คิดนะเนี่ย
ใช่แต่มันก็สำคัญที่จะทำให้สวนของเราดูสวยอยู่เสมอ
ในที่สุดก็ต้นสุดท้ายแล้วอะ
เย้วู้ฮู้
ลูกเสือหอยเตรียมจัดแถว นี่สำหรับงานที่สำเร็จนะ
โอ้ โอ้เหมือนของพ่อเลยอะ
ชอบละสิใช่ไหม
โอ้สวัสดีครับเฮอร์แมนและเพื่อนๆเรียนรู้บทเรียนที่มีค่าในวันนี้การปิดบังความลับจากพ่อแม่นั้นมันก็ไม่ได้ต่างจากการโกหกเลย
ผมขอยืมลูกบอลได้ไหมครับสัญญาว่าจะดูแลมันอย่างดีเลยนะให้ผมนะครับ
และเวลาคุณสัญญาอะไรกับใครไว้ว่าจะดูแลของของเขาให้ดีคุณก็ต้องรักษามันให้ดีเหมือนกับว่าคุณรักษาของของตัวเอง
เย้ส่งมาเลย
อาจจะต้องรักษาให้ดีกว่านี้ด้วย